เออ เดินทางมาไกลนะ มาคราวนี้เหนื่อยหน่อย เพราะว่า งานเยอะ <coughs> งานที่ แคนาดาเยอะ เขา เอ่อทำพิธี พอดลัก ที่พอดลักก็คือเวลาที่เขาเรียนสมาธิจบเทอม เทอมที่หนึ่งก็พลอดลัก เทอมที่สองก็พอดลัก เทอมที่สามไม่มี ก็ หยุด เราก็เลยทำงานเกี่ยวกับ เทป สี่ร้อยห้าสิบนาที แล้วก็เขียนอะไรต่างๆ งานก็เยอะ เดินทางก็เลยเหนื่อย แต่วันนี้หายแล้ว <coughs> สองวันนั้นยังไม่หายดีวันนี้หายแล้ว ก็วันนี้หายก็จะเริ่มเทศน์แล้ว ฟังเทศน์กันก็แล้วกันวันนี้ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานุสติเมตตาจาอสุภังมรณสติอิทธิมาจตุรารักขากาตบาจวิปัสสนา อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมมีคาถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับ สติปัญญาเพิ่มพูนบุญกุศลของสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางมาเพื่อที่ จะได้บำเพ็ญการกุศลณที่วัดธรรมมงคลนี้ วันนี้ก็จะได้นำคำสั่งสอนที่ สูง สักหน่อยเพื่อที่จะได้ ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสูงสุด อย่างต่ำพระองค์ก็แสดง อย่างกลางพระองค์ก็แสดง อย่างสูงพระองค์ก็แสดง เพราะฉะนั้นจึงได้มีคำว่าอาทิกริยานังงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานังงามในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสานกริยานังงามในที่สุดคือปัญญา ท่านทั้งหลาย ในที่สุดก็มาสำเร็จด้วยปัญญา เพราะฉะนั้น พระองค์จึงได้ทรงแสดง หนทางที่เรียกว่าไปสู่วิปัสสนา พระพุทธเจ้าแสดงว่าพุทธานุสติ พุทธานุสติก็การระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เมตตาจะก็ให้มีการอภัยต่อกัน อาสุภังก็พิจารณาความไม่งามไม่สวย มาอา พุทธานุสติเมตตาจะอสุภังมรณสติ ในที่สุดก็พิจารณาถึงความตาย ทั้งสี่ประการนี้เป็นหนทางนำไปสู่วิปัสสนา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพึงเข้าใจว่าพุทธานุสติเมพุทธานุสตินั้นคืออะไร เราพากันทำสมาธิเรานึกพุทโธนั่นแหละเรียกว่าพุทธานุสติ เพราะฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายจะขึ้น หอสูงหอจะสูงถึงร้อยยี่สิบชั้น ท่านทั้งหลายก็ต้องขึ้นตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งท่านจะไปกระโดดขึ้นชั้นปลายเลยไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาพระองค์ก็แสดงว่าพุทธานุสติให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ทั้งนี้เพื่อที่จะกำจัดอารมณ์ในวาระแรก วาระแรกที่เราจะเข้าสมาธินั่นนะทุกคนจะต้องมีอารมณ์ อารมณ์อันนี้ทิ้งไม่ได้ ถ้าทิ้งเมื่อไหร่ก็คือคนตาย แต่ว่าอารมณ์มันก็มีทั้งดีทั้งชั่ว เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เรียกว่าเป็นอารมณ์ที่ทำให้เราสงบนั้นก็คือพุทธะ พุทโธนั้นแปลว่าความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ที่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็คือเรากำจัดอารมณ์ได้ ถ้าเรากำจัดอารมณ์ไม่ได้ก็ถือว่าไม่บริสุทธิ์ แต่พอเรากำจัดอารมณ์ได้ก็ถือว่าบริสุทธิ์ ก็ถือว่าขึ้นบันไดขั้นต้น ยังไงเสีย จะขึ้นศาลาหรือว่าจะขึ้นเจดีย์พระมหาเจดีย์วัดธรรมมงคลเนี่ย สูงเก้าสิบเจ็ด เมตรเนี่ย <coughs> ก็จะต้องขึ้นตั้งแต่บันไดแรกจะไปขึ้นบันไดเลยสูงเลยนั่นไม่ได้ ฉันใดก็ดีการที่เราจะนำจิตของเราเข้าสู่วิปัสสนานั้นจะต้องชำระ เหมือนกันกับเราที่จะเข้าบ้านตั้งแต่สมัยก่อนโน้นเขาไม่ค่อยมีรองเท้ากัน โบราณเขาจะต้องล้างเท้าซะก่อนถึงจะได้ขึ้นไปบนบ้าน อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นหรือเราจะนอนที่นอนของเราก็ตาม ตามธรรมดาต้องปัดกวาดอย่าให้มันมีแมงป่องอย่าให้มันมีมดอย่าให้มันมีผง แล้วเราก็จะได้นอนสบายนี่เรียกว่าปัดที่นอนซะก่อน หรือเวลาที่เราจะเข้าบ้านเราก็เราก็ต้องเข้าทางประตูเราไม่เข้าทางหน้าต่าง อย่างนี้เป็นต้น นี่คือพุทธานุสติ พุทธานุสติก็เรียกว่าการที่จะเข้าสู่ปฐมฌาน ก็จำเป็นที่จะต้องมาชำระอารมณ์ให้จิตเป็นหนึ่งซะก่อน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเมื่อพระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ก็ทรงทำตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วว่า พระองค์เข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน แล้วก็ไปถึงอากาสานัญจายตนะฌาน เอ่อ อากิญญายตนะฌานเนสัญญานาสัญญายตนะฌานหรือว่าวิญญาณัญจายตนะฌาน รวมกันแล้วก็เป็นอรูปฌานสี่ แล้วพระองค์ก็ถอยกลับมา จากเนวสัญญานาสัญญายตนะ มาจนกระทั่งถึงจตุตถฌาน แล้วพระองค์ก็ถอยมาถึงทุ ตติยฌาน ทุติยฌานก็ปฐมฌาน แล้วพระองค์ก็เข้าปฐมฌานแล้วเข้าทุติยฌาน เข้าตติยฌาน เข้าจตุตถฌานพระองค์ก็ปรินิพพานตรงจตุตถฌาน นี่เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเพราะฉะนั้นการที่เรานั่งสมาธิบริกรรมพุทโธนั้น เรียกว่าพุทธานุสติ เมื่ออารมณ์ต่างๆที่มันเป็นจุดด่างอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นเครื่องทำให้เกิดอุปทาน อารมณ์ต่างๆเหล่านี้เลยอารมณ์ผูกพยาบาทอารมณ์อาฆาตอารมณ์จองเวร อารมณ์ประทุษร้ายต่างๆเหล่านี้เรียกว่าอารมณ์ชั่วหรือว่าอารมณ์ไม่ดี และอารมณ์เหล่านี้มันจะกลายมาเป็นอุปทาน อุปทานมันก็กลายเป็นจุดดำ มันก็จะฝังสนิท เพราะว่าฉะนั้น เมื่อเราจะต้องแก้ไขก็ต้องแก้ไขในข้อที่สองว่า เมื่อ พุทธานุสติเมตตาจา เมตตาจาคือการที่มีความรักใคร่ หรือว่า มีการที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดจนกระทั่ง การเสียสละอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ ให้ ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรนั้นเลิกไป อย่างนี้ก็จะถือว่าเมตตา ถ้ามีถ้าเมตตาไม่พอ ไอ้การที่จะถอนอารมณ์ที่ปลุกที่ฝังสนิทว่าเราจะ มันฆ่าเราเราก็ต้องฆ่ามัน มันทำร้ายเราเราก็ต้องทำร้ายมัน มันตีเราเราก็ต้องตีมัน ในที่สุดแล้ว ในที่สุดมันก็พังกันไปทั้งคู่ เมื่อพังไปทั้งคู่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสเมตตาเอาไว้ว่าเมตตานาอภัยมันจะด่าเขากูกูก็ทำเฉยซะ มันด่าว่าหมาเราไม่มีหางก็เราก็หัวเราะมันซะเลย อย่างนี้ และมันก็หายโกรธกัน แล้วก็ไม่ต้องวิวาทกัน เพราะฉะนั้น ในเมื่อเวลาที่จะทำจิตของเราให้สูงขึ้นนั้น มันต้องไปมันต้องหาหนทางแก้ไขตั้งแต่ไอ้ระยะต่ำๆนี่ไป เออบางคนมาคิดว่าโอ้ วิปัสสนาแล้วสมถะฉันไม่เอาแล้ว มันก็ไม่ได้ ขึ้นบันไดขึ้นเรือนขึ้น อาคารไปขึ้นบันไดขั้นหนึ่งแล้วไปขึ้นขั้นอื่นมันก็ขึ้นไม่ได้ ยังไงเสียมันก็ขึ้นไม่ได้ มันก็จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นไปเป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเมื่อเราก็จะได้ไปพบความอภัย เพราะเมื่อเราทำจิตของเราให้อารมณ์นี้มันออกไปได้แล้ว เมื่อไอ้จิตเนี่ยมันจะเกิดอภัยขึ้นมาเองมันเป็นอัตโนมัติ เหมือนกันกับเรารับประทานอาหาร เรารับประทานอาหารนี่เรารับประทานไป แล้วความอิ่มมันจะเกิดขึ้นมาเองเราไปสมมุติมันไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้อง เอ่อพอเพียงแก่ความต้องการ เมื่อเวลารับประทานไปแล้วอิ่มเออนี่เรารู้แล้วว่าเราอิ่ม นี่คือสิ่งที่เป็นความจริง เหมือนกันกับว่าเมื่อเราจะละอุปทานต่างๆแล้วนี่ เมื่อเรากำจัดอารมณ์ได้แล้วนี่มันละเองมัน มันจะเป็นจุดแดงจุดดำที่ไหนมันก็ละเองมันมันก็อภัยเองมัน เราไม่ต้องไป ตั้งท่าตั้งทางอะไรทั้งสิ้น ขออย่างเดียวสร้างพลังจิตนี้ให้เพียงพอด้วยการขจัดอารมณ์ นี่เป็นข้อที่สอง แล้วข้อที่สามต่อไปนั่น <coughs> พระองค์ก็ แสดงให้แก่ภิกษุทั้งหลาย เช่นอย่างพระภิกษุเมื่อบวชเข้ามาแล้วนี่ อุปัชฌาย์ก็ต้องสอนว่าเกสาโลมานะขาทันตาตาโจ บอกว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่ตัวตนนะ เออดูสิ เกสานี่มันก็ผมมันตัวตนเมื่อไหร่ เออโลมานี่ก็ขนนะขานี่ก็เล็บทันตานี่ก็ฟันตาโจนี่ก็หนัง มังสังก็เนื้อ แล้วก็สารพัดตับไตไส้พุง อะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่เอ่อมันเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม เนี่ยเพื่อทางนี้เพื่อที่จะให้จิตใจเนี่ยไม่ต้องไปหลงในกิเลส เพราะในเมื่อเวลาที่คนที่บวชเข้ามาเป็นพระภิกษุแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องบำเพ็ญเพียรมีความสังวร มีการปฏิบัติมีการทำจิตใจให้สงบระงับ ไม่ใช่ว่าบวชแล้วก็ยังจะต้องไปเอาโลกีเรื่องโลกอะไรต่างๆเข้ามาวุ่นวาย พระองค์ก็จึงได้ทรงแสดงว่าอสุภัง บอกว่าพิจารณาให้เป็นอสุภะร่างกายของคนเราเนี่ยมันเป็นอสุภะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ถ้าลองเราลองเราคิดดูว่า เมื่อเวลาเราสิ้นลมหายใจแล้วนี่ตรงไหนที่มันดีมั่ง ดูดูซิตรงที่มันดีที่ว่าดีนะมันดีตรงไหน นี่คืออุบายวิธีที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้พระสงฆ์ทั้งหลาย ที่บวชมาแล้วในพระพุทธศาสนาจะต้องพิจารณา ว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ถ้าหากมันเป็นตัวตนมันเราบอกว่าอย่าแก่มันก็ต้องต้องไม่แก่บอกว่าอย่าตายมันก็ต้องไม่ตายแต่มันบอกมันไม่ได้ ถึงเวลาแก่ต้องแก่ถึงเวลาตายต้องตายอย่างนี้นี่เรียกว่าอสุภัง มรณสตินั่นก็คือว่าแน่วแน่ที่ว่า เอ่อเราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะอยู่ค้ำฟ้าได้จะไปอยู่ร้อยปีพันปีอะไรมันอยู่ไม่ได้ถึงเวลามันก็จะต้อง สละสังขารออกไปตามเรื่องตามราวของ โลกาวิสัยหรือโลกีวิสัยมันจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ในการที่พระพุทธเจ้าแสดงอุบายวิธีของการที่จะนำจิตของบุคคลเข้าสู่วิปัสสนานั้น พระองค์ได้ทรงแสดง ไปถึงว่าพุทธานุสติ เมตตาจะอสุภังมรณสติ อิจิมาจตุรารักขากาตปาจวิปัสสนา ก็ให้เข้าใจว่าเมื่อ เราดำเนินเช่นนี้ไปได้แล้ว มันก็ไปถึงวิปัสสนาคือธรรมที่สูงสุด อย่างไรก็ตาม ธรรมสูงสุดนั้นที่จะเป็นไปได้ ก็จะต้องอาศัยที่พวกเราสะสมบารมี สะสมสมาธิ สะสมบุญกุศล ในที่สุดมันก็การบรรลุอริยบุคคล มันก็เกิดขึ้นแก่พวกเจ้าเรา เพราะเหตุที่เราได้สะสมบุญกุศลวาสนาบารมีต่างๆเต็มที่ นี่การแสดงธรรมในวันนี้ต้องการจะให้ท่านทั้งหลายรู้ว่า คำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้ถึงพระนิพพาน แล้วก็คำสอนของพุทธศาสนาก็สอนท่านทั้งหลายให้ถึงสวรรค์ คำสอนของพระพุทธเจ้าก็สามารถที่ดลบันดาล ให้ท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพุทธศาสนามีความอยู่เย็นเป็นสุขตามอัตภาพ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าอาทิกริยานางงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานังในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสานกริยานังงามในที่สุดคือปัญญา เทศนาวสาเน อวสาน การเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนา ก็อวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวันนะ สุขภระอโรคยาปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลทนมาสุขทุกประการ ดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้